วันนี้มากินขนมจีน ผักสวนครัวลุยสวน เอาของเรามาถ่ายดีกว่าเดี๋ยววันนี้ลงลงลุงตัดเยอะต่อเยอะ นะ
ไลฟ์สดอะ
หืม
ไลฟ์สดเหรอ
ต่อเยอะ
น่ากินเลยเห็นแล้วน่ากินเลย
ค่อยๆทำ ก็บรรยายไปด้วยสิ
ถ่ายด้วย ถ่ายถ่าย ตามหนูได้ยังเนี่ย หลวงปู่ตามหนูได้ยังเนี่ยโคตรนานเลย ตามหนูได้ยัง หลวงปู่ ตามหนูได้ยัง
เดี๋ยวนั้นให้ไพลินนั่งก่อน ก็บรรยายไปด้วยสิตอนนี้พี่ไพลินกำลังแจก อะไรมาว่า
โอ้เขาขานเรา ไปมาจาก อ่านี่มะม่วงนะคะ
บอกมะม่วงเสร็จแล้วเอาไปตั้งเนาะ ตั้งเสร็จแล้วค่อยรดน้ำชุ่มๆสักวันสองวัน
ทุกวันสองวัน มองดูจากในกล้องมันเขียวชะอุ่มเลย สวยสดใส
บอกพี่ลินเอาไปไว้นะ แล้วก็รดน้ำเอามีดไว้ก่อน ถ่ายดีๆสิ